สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามบ่ายเด้อครับเด้อ นี่แหละ บรรยากาศดีดีครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนบรรยากาศเนาะมื้อนี้เนาะ เนี่ย อยู่ข้างถนนอัสสะนี่ครับ ถนนอุทยานนี่แหละครับ นี่ อันนี้ก็สวนชาวบ้าน เพิ่นเฮ็ดสวนผักสวนหยังนะ มีร่องน้ำร่องหยังก็ปลูกง่ายครับ นี่แหละ ปลูกผักแบบนี้ง่ายครับ ขุดร่องเนาะ ยกร่องยกหยังขึ้นไป แล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำลอยใส่เรือไปนะ พุ้นผักบุ้งเพิ่นงามๆ ครับ ผักบุ้ง ซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ แปลงผักบุ้งเพิ่น โอ้ย ผักบุ้งเพิ่นคือกัน ผักคะน้า มีกล้วยรอบๆ เนาะ มีสวนกล้วยรอบๆ ครับ เบิ่งแล้วแต่ออนซอนเนาะ นี่ล่ะ ฝั่งนี้เพิ่นก็เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ มีติดไฟติดหยัง ไฟแสงสี <laughs> ยามกลางคืนนะ นี่แหละข้างถนนอุทยานนะครับเด้อ นี่แหละเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดความสะอาด รดต้นไม้ รดหญ้าเพิ่นอยู่ หญ้าเพิ่นตายเบิด หน้าแล้งมาก็เนาะ เฮ็ดงานหนักเพิ่น ทีมงานชาวสวนเพิ่นก็งานหนักขึ้นเนาะ ต้องบำรุงต้นไม้ต้นหญ้าเพิ่นนั่นแหละครับ ตายเบิดหญ้าเพิ่นเนาะ ถ้าบ่รดน้ำรดหยังมันก็ตาย ก็ต้องเอาหญ้าใหม่มาลงอีกนะ นี่แหละมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ บรรยากาศยามบ่ายก็ประมาณนี้ล่ะเด้อกันเด้อพี่น้อง อ้าว ซูมไปหลายไป <laughs> ครับ นี่แหละเรือรถไอ้นั่นเพิ่นครับ รถผักรถหยังเพิ่นนี่แหละ เพิ่นใช้เรือแบบนี้แหละครับ เอาเครื่องสูบน้ำใส่ครับ นะ เอาเครื่องสูบน้ำโน่นๆ เพิ่นเก็บ โอ้ ฝั่งโน่นนั่นแหละครับ แล้วครับเด้อ เพิ่นมันกำลังเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่นั่นน่ะครับ ต้นกล้วยต้นหยังเพิ่นก็ โอ้ย อุดมสมบูรณ์คักเนาะ อะไรนะ เขาเรียกเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ นี่ร่องน้ำอย่างนี้ก็เอาปลามาเลี้ยงได้ครับ พอปลาโตก็จับปลาขายได้ครับ โอ้ย ได้หลายทางยังวะนะ ปลูกผักก็ได้ เลี้ยงปลาก็ได้ เลี้ยงกบก็ได้ เลี้ยงได้สัตว์ในน้ำเนาะ สัตว์บกสัตว์น้ำ อันนั้นบรรยากาศเพิ่นครับ โอ้ย หลังคาไอ้อะไรนะ โซลาร์เซลล์ครับ หลังคาบ้าน สร้างบ้านสมัยใหม่เนาะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ นะครับ บ่ต้องง้อไฟหลวงนะ ใส่ไฟสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์ครับ นั่นแหละ ก็ตามนั่นแหละครับ นะ แต่คนมักเนาะครับ มักไผมักมัน พักผ่อนแข้งผ่อนขาแป๊บนึงครับ ขับรถไกล เดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วครับ เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เดินทางกลับบริษัทแล้วครับ เฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง นั่นล่ะ คนเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ประมาณนี้ล่ะครับ หาคอนเทนต์ตามข้างถนนนี่ล่ะเด้อครับพี่น้อง อย่าพาเบื่อ อย่าพาเบื่อกันล่ะ นะ เบิ่งให้กันแหน่ <laughs> นี่แหละคอนเทนต์ข่อยนะ ครีเอเตอร์คนนี้ครับ นั่นล่ะ ถนนหนทาง โอ้ย โล่งคักยังวะ โอ้ย ดาวอ่อนซ้อนเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกผัก เพิ่นเก็บขายแล้วก็ปลูกต่อครับ นั่นแหละ มันจะหมุนเวียนตลอดปีเลยครับนะ นี่แหละเพิ่นก็ปลูกต่อ ตรงนั้นเพิ่นก็เก็บขายนะ คักยังวะ นี่แหละชาวเกษตรพอเพียงครับ ตามพระราชดำริเนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่แล้วครับเด้อ กดติดตามให้นำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ในคลิปต่อๆ ไปครับ ครับผม สวัสดีครับ